สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตอนนี้เวทีก็เหลือแต่ไฟอย่างเดียวแล้วนะครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เหลือแต่ยกไฟขึ้นก็จบแล้วครับ ก็พร้อมที่จะแสดง เอฟ ซี ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มเข้ามานั่งกันแล้ว สำหรับ ผู้ที่ต้องการร่วมทำบุญ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กับหลวงปู่ ก็ เข้าไป ที่ช่องทรงชาแนลได้เลยนะครับ เพื่อร่วมเป็นสะพานบุญไปด้วยกัน ตอนนี้ตลาดนัดก็ พร้อม ยกเว้นสังกะสียังไม่ทันมานะครับ สังกะสียังไม่ทันมา รออยู่ เอฟ ซี ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งทางไกลทางใกล้ สำหรับฟ้าฝน ก็ ตอนนี้หายหมดแล้วนะครับ มีแต่เมฆบางๆ ดูฟ้าได้เลยนะครับ ดูก้อนเมฆ ดูฟ้าฝน สำหรับ ผู้ที่ต้องการเดินทางมา ก็ตั้ง จี พี เอส ที่ หน้าโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดได้เลยนะครับ นี่ นี่พ่อคำมอดก็มาถ่ายคลิปเหมือนกัน อ่า อ่า ยูทูบเบอร์ก็เยอะ อ่า สองนาที ตอนนี้ ทางการติดตั้งไฟก็ไปแบบใจเย็นๆนะครับ เพราะ ยังไม่ถึงเวลา ให้ เหลือแค่สังกะสีนะครับที่ยังไม่ทันเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาแล้วก็แป๊บเดียวครับ ที่ผมต้องมาถ่ายคลิปไม่ไลฟ์สดเพราะ หลายคนเขาถ่ายคลิปครับ อ่าสวัสดีครับโอ้มาไกลเลยเนี่ยเอารถไหนมา
มารถทัวร์
โอ้
โอ้หนูมาจากศรีสะเกษนะ
อ๋อย้อนมา
ใช่ไล่
แล้วเมื่อคืนพักที่ไหน
คือพักอยู่ศรีสะเกษคืนนี้พักอยู่เนี่ยโรงแรมริชมอนด์เนี่ย
เอ้าไม่ไปนอนวัดด้วยกัน เมื่อคืนผมนอนอยู่วัดหลวงปู่
<laughs> เหรอ
หลวงปู่สุข
อ๋อ
โอ้จุ้ยเลย
ผมพักอยู่โรงแรมอยู่เนี่ย เดี๋ยว
แม่
จริงๆต้องไปกับพ่ออาชิตะ
เอ้าพ่อชิตาก็อยู่นี่แหละ
จะรอ ผมจะไปกับแกอยู่
เมื่อคืนแกก็ไปนอนกับผม
นี่เหรอ
อยู่ด้วยกันตีสาม
สวัสดีครับ
เอ้าผมนอนโรงแรมคนเดียวทุกวันเลย
ตีสี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนอนโรงแรมคนเดียวเลยเมื่อคืนก็อยู่ศรีสะเกษ
โอ้โห
เอาเมื่อคืนก็ไปบ่
ไปศรีสะเกษสามสี่วันแล้ว
ว้า
แม่
ไม่ได้ถ่ายได้ถ่ายงานเดียว
ไหลเลยวะ <laughs> ได้ถ่ายงานเดียวเมื่อคืน
ฝนตก
น่าจะไปนั่งไลฟ์สดอยู่
ฝนตก
ฝนตก
วัดหลวงปู่ด้วยกันขายบัตร <laughs>
เมื่อคืนเมื่อวานก็เตรียมขึ้นรถไปดำดงแล้วไอ้ฝนตก
ครับสังกะสีกำลังมาครับสังกะสีกำลังมา
โอ้โห หน้าหงายกันทั้งแถบเลย <laughs> ลื่น
ทันทันครับทันอยู่ครับในร่องนะครับเพราะว่าเพิ่นกำหนด
เมื่อเมื่อคืน ไลฟ์สด
วางร้านขายไม่บัวในร้านเขา
ขายบัตรรอ
อ๋อ
จนเที่ยงคืนรถคันแรกถึงมา
อ๋อ
โอ้โห กว่ากว่าจะมาครบตีสามกว่า ก็ช่วยกันสี่ห้าช่องอยู่นั่นแหละอยู่วัดอ่ะ
อืมนี่ไลฟ์สดเหรอ
อันนี้ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายเป็นคลิปเหรอผมไลฟ์ไม่ได้หรอกผมอัพโหลดคลิปอยู่
โอ้ผมเกรงใจหลายช่องเขาถ่ายคลิป ผมก็เลยหยุดไลฟ์สด
อ๋อไม่เกี่ยวตัวนี้ไลฟ์ได้อยู่ยังถ้า sound check ก็ไม่ได้
อัน ไอ้ที่บอกว่าเขาบ่ให้ไล่นั่น
ช่วง sound check
ช่วง sound check ขึ้นไปครับ
ช่วงซาวเช็คเด้อครับพี่
อันนี้บรรยากาศอย่างเงี้ยเลย
จาก sound check ไป
น้อง อันเจ้าก็เจ้าอ่านหนังสือออกบ่
อย่างอย่างนี้ดิคนไลฟ์
แต่บรรยากาศนี่ยังสงสัยอยู่ว่าทำได้หรือไม่ได้
ทำได้ดิมันเรียกคน มันเป็นเป็นการดี
บรรยากาศ
อันสู้เจ้าก็อ่านให้มันเข้าใจกันเด้อครับ
ด้วย การไลฟ์อย่างเงี้ยมันเรียก
ครับ
ช่วงอีหลามาถึงนะครับ
คนโปรโมท
YouTube เขาไม่ซีเรียสครับเพราะว่าช่องทางที่จะทำในการถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดมีเยอะครับ
ช่วงอีหลามาถึงเขาบ่ให้ไล่นะครับกับช่วงซาวเช็คนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ช่วงนี้ไลฟ์ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
รับข้อมูลนำเด้อครับพี่น้อง
sound check ไม่ได้ให้ให้วงเขาไลฟ์ แต่ว่าวันนี้น่าจะได้อยู่วันนี้เน็ตดีอยู่ใกล้เสา
โอ้ย ทั้ง
ยังบ่ทัน sound check ครับพี่น้องยังบ่ทัน sound check
ทั้งทุกค่ายเลยอ่ะวันเนี้ยทุกค่ายอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่า sound check ไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะต้องอยู่มุมนี้นะเพราะเขาอยู่มุม
ถ่ายถ่ายคลิปได้
เออไม่
อยู่
sound check
งั้นแย่งคืน
ไกลๆอยู่ไกลๆหน่อย
ถ่ายคลิปได้แต่ห้ามไลฟ์สด
ไลฟ์สดจาก
ต้องต้องอยู่ไกลๆ
อ่า
sound check
หน่อย
ช่วงช่วงอุ๋งอิงมาก็อุ๋งอิงมาก็ถ่ายคลิปได้
ไป
แต่ห้ามไลฟ์สด
แต่ช่วง sound check นี่สามารถลงคลิปได้เลย
เข้าใจกันตามนี้นะครับ <laughs> อย่าสู่เสือเฝ้าอัน
ใช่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 
หลังจาก การแสดงไปนี่ต้องลงสามโมงเช้า
อย่าสู่เฝ้าอวดเก่งเลยครับอันนี้อันคีย์บอร์ดนะครับนี่ไลฟ์สดนะครับ
แต่ก็มีคนลงเออเขาไม่เคารพกฎก็มีอ่ะ
เอาอันนั้นเขาถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศแล้วลงคลิปเลย
เปล่าเปล่าเปล่าถ่ายบนเวทีอะมีมี
อันนั้นได้
แล้วแต่ต้องวงก็ไปดูเอาเอง
แต่ถ้า มืออาชีพแล้วจะไม่ลง <laughs> ส่วนมาก
ถ้ารู้จักห้าจี
ช่องใหม่ๆครับ
กันแล้วมันไม่มันลงไม่ได้มันไม่กฎ
เราก็ทำตามกฎไป
ผมรออัพโหลดอยู่
ครับผม
ใช้ ห้าจี หรือสี่จี
อ่า
ครับ อัปโหลด
ซอยกันเบิ้งกันบอกกันครับพี่น้องในไลฟ์ก็ได้บอก
ห้าจีแต่ว่ามัน อัพโหลดทั้งเฟซทั้ง
ผู้ใดบ่เข้าใจก็
YouTube พร้อมกันมันกินเน็ต
บอกกันนะเพราะว่าผมก็
ใช่หลายหลายคลิป
ก็ว่าผมเข้าใจผมถามแล้วนะครับก่อนที่ผมจะไล่
โอ้ย YouTube มาเต็มแล้วเนี่ยยูทูบเบอร์
ผมเห็นว่า
แต่แต่ยอมรับ
วงอะบึ้ม
โอ้ยว่าผมอยากไล่ก็ไล่นะครับผมถามแล้วนะครับ
เลยวันนี้ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ช่อง เฉพาะ เอฟ ซี นะ
มันอยู่ใกล้ไหม
ฮะ
เอฟ ซี เฉพาะ เอฟ ซี ก็เพียบเลยใช่ไหม
โอ้โห เอาเอาแค่ที่เมื่อคืนเนี่ยไปนั่งเฝ้าอยู่วัดก็สี่ห้าช่องแล้ว
แต่ว่าต้องบอกเขาอย่าอย่าไปลุมตรงหน้าเวทีนะเพราะว่าเขาขอความร่วมไม่ใช่เขาขอดิ
<laughs> เขาไม่ให้เห็นตูดเรา
เป็นเป็น กติกาแล้วกติกา
<laughs> เขาเขาเห็นตูดเราแล้ว
ไม่ใช่ขอความร่วมมือเป็นกฎกติกาเพราะผมก็ซูมเอาไกล
ต่อไปต้องหากล้องซูมแล้ว
ใช่ผมเนี่ยใช้กล้องซูม
ถามว่าหน้าเวทีได้ไหมได้ แต่เราต้องนั่งเอานั่งถ่าย
ถ้าถามว่านั่งได้เออถ้าถ้าถ้านั่งน่าจะได้อยู่
อย่ายืนถ่าย นั่งถ่ายหน้าเวที
แต่อย่าอย่าไปยืนลุมอ่ะ
ครับ มันดูน่าเกลียด เดี๋ยวเขาเหม็นตูดเรา
<laughs> แล้วโดนถ่ายรูปผม
เดี๋ยวก็
ปึ้ง
เดี๋ยวเขาเหม็นตูด โอ้ยตูดใครเสร็จเลย
เออ ใครวะเนี่ย
แต่ที่ ยกเว้นว่าเวลา เอฟ ซี ลุมหน้าเวทีเยอะๆ เราก็แอบแอบ ปนเปเข้าไปได้
โอ้ยอัพโหลดช้าเลยอ่ะไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะถึงเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์สดอีก
ส่วนมาก YouTube เขาก็รู้กฎดี แล้วยินดีทำตามอยู่แล้ว
เราต้องทำมันเป็นเป็นกฎกติกามารยาทเขา
ครับ ครับ ขอบคุณในความรู้ครับ
ถ้าถ้ากล้องดีๆก็ทำได้
อันอันนี้ช่องพี่ใหญ่นะครับเนี่ย
อ๋อสวัสดีนะครับ
<laughs> ช่องพี่ใหญ่ ผม
สวัสดีทุกคนนะครับ
ผม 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 ผมเกิดทีหลัง
<laughs>
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ของผมไม่ค่อยฮอตหรอกครับ YouTube ของผมจะไปทางเพจมากกว่า
ครับ
เพจนี่เบอร์ต้นๆเลย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
YouTube มัน ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่อง
โอ้คนมาเต็มเลยเนี่ยเอาวงเบิงถ่ายกัน